ด้านศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 ตำรวจภูธรนครศรีธรรมราช รายงานการจราจรจากสถานการณ์อุทกภัยช่วงเช้าวันนี้ ในพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรเมือง และสภ.พระพรหม เส้นทางถนนสาย 403 ท้ายสำเภาถึงมหาวิทยาลัยราม สาขาวิทยาบริการ นากล้วยทับแม่ฝาด ฝั่งขาเข้าเมือง ระดับน้ำท่วมสูงรถทุกชนิดไม่สามารถผ่านได้ ถนนสายหัวถนน 5 แยกนาพรุ ตำบลนาพรุ ลงสะพานหนองแตนเข้าเมือง น้ำท่วมถนน ทางเข้าศูนย์ราชการนาสาร รถเล็กผ่านไม่ได้ เส้นทางนาพรุ เบญจมะ รถผ่านไม่ได้ เส้นทางเบญจมะเข้าเมือง ถนนกระโรมผ่านได้ฝั่งเดียว เส้นเบญจมะน้ำแคบ น้ำท่วมเป็นช่วงๆ ถนนสายแยกบ้านตาล ลานสกา น้ำท่วมคอสะพานวังก้อง รถผ่านไม่ได้ น้ำท่วมถนนซอยเชื่อมถนนคูขวาง ถนนศรีปราดทุกซอย คอสะพานราเมศ น้ำท่วมรถผ่านไม่ได้ ส่วนพื้นที่สภ.ท่าศาลาแยกเตาหม้อ ตำบลท่าศาลา น้ำล้นผิวถนนรถยังผ่านได้ และบริเวณแยกคลองเคยน้ำไหลผ่านถนนเส้นทางนครจันดี ระดับน้ำสูงรถไม่สามารถผ่านได้ ผู้ใช้เส้นทางหลีกเลี่ยงการจราจรไปในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อความปลอดภัย